มาแล้วนะ มาแล้ว Welcome YouTube ไปการกันครับ ถึงการแล้วนะครับผมเส้น เอาหน้าเข้ากล้องหน่อย ก็เดี๋ยวชีเซนที่เป็นนักขับของเราเนี่ย ก็ผ่านการขับ Toyota Gazoo Racing มาก่อนนะครับ
ไม่รู้ว่าสองเอลขี่นี้ชื่อเซนต้องสองคอด้วยด้วยกำลังคอ
โอ้โห คือแรงจีเหรอ
ใช่ เวลามาเที่ยวให้ดีเนี่ย เราแบบ <laughs> เราหาร้านกินแล้วน้ำเลยแบบไม่ต้องเลือกมา
ใช่ไหม
มันจะได้สัมผัสบรรยากาศ
ก็คือเดินอันไหนไปเจออันแรกปุ๊บเข้าเลย
ใช่เข้าเลยอะไรไก่อะ เส้นหมี่ เส้นหมี่ หมูหรือไก่ ต้องลองเอานะ
ตั้งค่า เลื่อนลงก่อนไอ้เหี้ย สมาร์ทโฟนไหมสมาร์ทโฟนไหม
มาเรา Wi-Fi ไหม Wi-Fi ไหม Wi-Fi ไหม
สมาร์ทโฟนไหมสมาร์ทโฟนไหม
กูจอดให้ก่อนไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวตามไม่ทันเดี๋ยวตามไม่ทัน
ไม่กูมีนี้เลย
สมาร์ทโฟนไหม
เปิดสุดเลยกล้องกูร้อน ไม่มึงเอานั้นขึ้นเดี๋ยวไอ้นั่นน่ะ ลอยกูลอยไปกูนะ โอ้โหเคยมาแล้วขึ้นไม่โคตรไกลเหี้ย เฮ้ยได้เหี้ยข้ามขึ้นอีกอะ ดูทางไม่เลยสัตว์
ดูแล้วครับ
เราไม่ถ่ายกับน้ำตกอะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ station แรก เอ้ย ที่แรกก็เป็นน้ำตกไทรโยคน้อย ตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดของน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ โอ้ยลื่นมาก ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่มีอะไรเลยอะแต่ว่ามันแบบ
มันหลอกกูไงไอ้เหี้ย เชี่ยครบรอบเลยเมื่อกี้ แดงไม่ได้อะ ได้ ต้องรอก่อน ได้แล้ว เขาหลบให้แบบสุดๆแล้ว 5 นาที
ดินอ่ะ
ภายในก่อน
เป็น
พื้นดิน
มีเวลา20 นาที
ภูเขาอ่ะ
แล้วมันมีโครงกระโหลกเลยเหรอ โครงกระดูก
นี่เป็นคนเลย ไดโนเสาร์เลยอ่ะ
แต่ไปไม่ทันแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยว ไม่แต่เดี๋ยวรวมเวลาซื้อเวลาเฮียอะไรกว่า20 บาท
ลงมาขายมี
เราวิ่งเลยไหมเราวิ่งเลย
ไอ้กล้องวิ่งกลับหลังไอ้กล้องวิ่งกลับหลัง
ขึ้นไปอีกเหรอ
ดูดิ
มันไม่เท่
หนึ่งสองสาม ไม่เดี๋ยวไป มันไปไกลกันจังอ่ะ วู้ฮู้ อยู่กว่า ไอ้มีหนุกไหม กล้องคิดว่าจะไหวไหมครับ
ไหว
สบาย
อยู่
เอีย โคตรเสียวอ่ะ
ไออู่ถึงไม่โดดหรอครับ
เป็นโรคหัวใจครับ
เป็นโรคหัวใจ
หัวใจอะไร
หัวใจยังไงเนี่ย
อกหัก หัวใจบาดเจ็บ
หัวใจบาดเจ็บ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ไม่โดนหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งรัดหับกู
โอ้ยไงแม่ง
มันค้ำกับอะไรวะ
3 2 โอ้ย กูดึงนี้เหนื่อย
มันจะตายเลย
เอ้ยเร็วเร็ว
เวลาจะไป
โอ้ยง่ายง่าย
เอาปล่อยปีนี้ไปเราไปดีกว่า
อู่ก็ติดอยู่นะครับ นี่ก็ after นะครับ เล่นเสร็จแล้วผู้พิชิตอะไรนะ Tree Top Tree Top Top Tree Adventure Park
40 ฐาน
กาญจนบุรี 40 ฐาน ต่อให้เล่นอีก 3 รอบก็ไหวใช่ไหม
ไม่
ทำไมเราต้องกินไอ้เหี้ยนี่เหมือนนกด้วยวะ
ไอ้แค่มีแค่ตีน
กูแค่แผลเก่า
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีชาวโอลิมันเดย์
ตอนนี้เราอยู่เรากำลังไม่ใช่
เชียงใหม่
เรามาที่ถ้ำกระแสนะครับผม ตอนนี้มัทธิวก็กำลังหา merch อยู่นะครับ เป็นถ้ำกระแส merch แต่มาดูอูนี่ อูนี่คือเมื่อกี้คือจ่ายตังค์ไปแล้วนะ อ๋อยังอ่ะ
แต่รอบนี้มึงได้ทากันดักแล้วไหม
แดดเพื่อนกันแดดกูท้าเพื่อน
เราจะไปดูทางรถไฟ
สายมรณภาพ
มึงซื้อมาเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาละ
ซื้อภูเก็ต ฮะเออซื้อภูเก็ตจริง
ไปซื้อที่เชียงใหม่
ต้องไปซื้อแบบ
หาเลยไอ้ยี่อู่เป็นตำรวจ
โอ้ยมั่วตอนนั้นแม่ง
แล้วกูมากับปอและตอนนี้กูมองที่จอ
แพงไหมวะมึงอะ มองจอแล้วไงต่อ
แต่กูมองกับมึงมาแล้วมึงไม่มีคอไอ้เหี้ย
ไม่มีคอหรอวะ น่าจะแบบกว้างเกินที่จะเอ็กโคหรือเปล่า หินช้อย กูเพิ่งเห็นคนเขาเดินออกมาเว้ย
ลองกินเลยดิ
หินฮะ
หินปูนดิ
มึงต้องเป็นคนกลางหน่อยต้องหิน
ไม่มันต้องไม่ใช่หินปูนดิ
แต่มันต้องเน่อหน่อยนะ โอ้ damn damn
เปิดแอนตี้ฟิกเกอร์
เป็นเควินฮาร์ต damn Have you guys ever watched As Above So Below?
เฮ้ยโอ้ fuck no
เอาเลยนะ เอาเลยนะ
ไม่ได้มีซาตานออกมาไหมเพื่อน
อันนั้นชื่ออะไรนะเพื่อนเรื่องหากันเรื่องข้างหาชื่ออะไร
อะไรนะ เออละตอฟ
เจอลาโต๊ะ เจชบา
โอ้โห แต่ชบานี่เป็นหนังเดียวที่กูดูแล้วกูแบบกูกลัว
ใช่เหรอ
คือมันหน้ามันเหี้ยเกินมันก็จะฟัง โอ้โห
นี่กูมองไม่เห็นแล้ว ก็คือบริเวณนี้นะครับจะเป็นการตัดภูเขาผ่ากระท่อมมานะครับ
อันนี้คือตัดภูเขาเลยนี่ เอาแล้วไหนภูเขาอีกอันหนึ่งนี่
มันตัดเป็นช่วงปลายครับ เป็นช่วงปลายของ จูนะครับ ผมก็จะตัด
คลิป
ไปเลยนะครับ
คลิป
ใช่ครับ เพราะว่าเกิดการ ทับซ้อนกันของพื้นที่นะครับ
แนวของ
ปะการัง
ปะการังฟอกขาวนะครับเป็น
ไอ้เฮียบีด้วยบี พึ่ง
มีจานเบียร์นะครับแต่แม่งอยู่ตรงนู้นหมดเลยนู่น
มีพึ่งมีแตนนะครับตั๊กแตน
เราต้องเดินกลับ
ตั๊กแตนนะครับตั๊กแตน ถ้ำเฉลยนะครับผม
ไปไหนอะ
โอ้ย
ไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ยขี้ขาด
7 คนไปด้วย
แต่มันไม่มี ช่างมัน
ใช่ไหมมันดูไม่ค่อยมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรบำพระรูปบำรุงเลยปะ
โอ้ยเหี้ยสมอง
โอ้ยใช่แต่มันธรรมชาติดีนะมึงดูดิ สวยปะ
แต่มันยิ่งร้อน
ก็มองแบบ ธรรมชาติ ยินดีต้อนรับจุดจุดจุดเข้าสู่จุดจุดจุดถ้ำเฉลย
เย็น
เมื่อพุทธศักราช 2000 มันนานเกินอ่ะ
เฮ้ยแต่กูอยากอ่านประวัติจริงเลยเขาแปลนะ
ฮัลโหล
ไปไม่ได้ปะ มันแบบ ก็เก็บได้อยู่อะ วิธีเดินช่องเขาขาด ไม่กูว่าเราแค่ลองวิ่งไปเร็วๆเดี๋ยวมันก็เจออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีโทรศัพท์
แล้วออกไปเลยเหรอ
ไปแล้ว น้ำเย็นปะ มีลงแล้วนะ
อ่า
ไม่เราถูกพร้อมกันเราถูกพร้อมกัน
เฮ้ยกูไปเช็คให้ก่อนไหม
ไม่เช็คไม่ได้ต้องเกี่ยวพร้อมกัน
ไม่แต่มันเร็วนะ
มึงตายนะ
โอ้โหไม่รอเลย
ไอ้เหี้ยแรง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 
ไหลเร็วจริง
อันนี้เกมระบบเหรอ
ไหลเร็วจริง
เร็วอยู่นะ ระวังนะเว้ย
เร็วอยู่เร็วอยู่ ต้องว่ายอ่ะมึงต้องว่ายทวนอ่ะ
เงินพัดเลยเหรอ
พัดไป ไม่ใช่ว่ายเบาๆด้วย
อันนี้ว่าใส่แล้วเพื่อน
เฮ้ยไม่รอไว้เปล่า
ไหลไหลไหล
ขึ้นมาขึ้นมา หลบด้วยกันเหรอ
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
รอดาบข้างบนอ่ะ
นี่แล้วมึงใส่ไหมไม่ใส่ทำไมอ่ะแล้วมันใส่ไว้ไหนไม่เวลามันจะแบบจะดึงขึ้น จะดึงลง ถ้ามึงจม
ตั้งกล้องใช่ไหม
เอา โอ้ย แล้วแว่น
มาระวังแว่นเลย คือมีที่ล็อก
อุ้ยแรงจริงว่ะมันทำแรงเหรอ
มาที่
โอ้ยละ มาหลอกมากกู แรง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 
ไอ้เหี้ยตก ปล่อยหายอ่ะ ไอ้เหี้ยมาหลังเลย
ตัวเหี้ยอะไรไปปอมวยปั้มมา
ไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนไปเย้
I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies, bitch. I ain't buying shit. If we ain't talking money, then I'ma plead the fifth. I put ice in my mouth, yeah, I'm hydrated. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich.
ไอ้มิน ไปทุกคน
เยี่ยมมาตกตรงนี้มึงมารับมึงไม่ทันหรอก
เฮ้ย ขอเสียงหน่อย เย้
ไม่มีก็
ไม่มีเลยพอดีไปดอยเอา
แล้วเอา
พอดีไปดอยเอา
แล้วใส่จานแล้วเอาไอ้เครื่องเนี่ยไปต้มแล้วใส่น้ำ
เป็นหอยมีโลก
หอยมีโลกเหรอ
เพียงหอยแม่เพียง
เอ้ามันไม่ใช่หอยแมลงภู่เหรอ
กับแพะเพียงหินนะ
ยู อันนี้เป็นอ่างเปานะนี่ กินไม่ได้นะครับ กล้องไฟมันร้อนปะ
ไม่ค่อยร้อน
อ่ะไหนไหนเอาไฟมันร้อนไหม
ทำ
ฮะ
ทำดิ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้
ความร้อนมันเป็น สิ่งที่เรารู้สึกเองเป็น จิตเราสร้างขึ้นมา
อ๋อ
จิตเราสร้างขึ้นมา
ไม่ใช่ของจริงเหรอ
ไม่ของจริง
เหี้ย
ลองวะ
เนี่ย
โอ้ยกบ
นี่มันทำมันผลิตเรื่อยๆเหรอวะ
พอล้างแล้ว สะอาดไหมเนี่ยสะอาด
ผีหลอกผีเหินผีเดินอากาศผีแบบประหลาดผีเทอร์มิเนเตอร์
ไม่กูล้างแล้วมึงไม่ไว้ใจกูเหรอ
ไม่ก็ double check ไงเขา
ก็คือมึงมี
ก็มึงไม่ drain น้ำอ่ะ
เทออกแล้ว
ไม่มีเต็มจานเลยเหี้ยมันต้องแบบนี้ด้วยเนี่ย
ต้องขนาดนั้นเหรอ
เอามึงเชื่อไหมถ้าโยนไปในเนี้ยไม่มีจระเข้มา
ลองโยนได้อู่ไหม ตัวมันใหญ่กว่าเนื้อนี่เยอะเลย
ตัวใหญ่นะ แดกอิ่มเลยนะคืนนี้
ฮะ20 บาทเหรอ
รู้เหรอ
ไฟเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล่วงหมดนะ ไม่ได้แดกนะ น้อยหนาดีกว่า เคยกินไหม เกิดมามึงไม่เคยกินน้อยหน่า
เออเห็นไหมเด็กใต้มันไม่เคยกินน้อยหน่าเว้ยบอกแล้วไม่เคย
ไหนว่าตู้เย็น
ไอ้เหี้ย ไม่เคยกินน้อยหน่าไอ้เหี้ย
เออแม่ง
พวกไม่เคยกินน้อยหน่า
ผลไม้น่ารังเกียจ
จริงถ้ากูกินน้อยหน่าแม่งก็นอนนี่ทุกคนอ่ะ